นี่คนบอก
วันนี้ยูโรอาจจะหน้าเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ สวัสดีค่ะน้องยู อันนี้พี่น้องยูนะฮะ
ไม่ดูแลคาง
เลยเนี่ย
อันนี้พี่น้องยูว่าชื่ออะไรฮะ
UFO ครับ
UFO ด้วย
ไป
แป๊บเดียวยอดขึ้น
ไม่เก็บพุง
ทำไมแป๊บเดียวยอดขึ้นมากกว่าของพี่
สวัสดีครับ
มึงไม่ดูแลสุขภาพพวกกูเลย อีนี่คางเหนียงอีนี่พุงใหญ่มาก
ยูช่วยบอกเขาด้วยว่ามีพี่
คิดถึงนะครับไปละฮ่าฮ่าสวัสดีครับ
กินข้าวเหนียวห้องนอนปะวะ
ทำอะไรคะเขาบอกทำอะไรคะ เขาบอกทำอะไรคะ
ครูเพื่อนครูเพื่อน
กูเพื่อนกูเพื่อน
ครูเพื่อน
กูจิ้นเพื่อน
ครูเพื่อนมาไลฟ์สดแล้วครูเพื่อน
ใครอะ
อ้าวเดี๋ยวช็อตต่อไป เดี๋ยวระเบิดตรงนี้เลยนะรถพุ่งมาข้ามมาจากภูเขาลูกนู้นนะ ข้ามมาจากภูเขาลูกนู้นแล้วตรงนี้ขอระเบิดฮอแล้วฮอนะให้คิวนะคิวปุ๊บฮอบินมาแล้วยิงปั๊บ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 แล้วขึ้นเลยปุ๊บ ฮักหลายมายเลดี้
สุดยอดอ่ะ แค่ไม่ได้ปิ้งย่างแค่นี้เอง
ตายตายตาย
อยากเห็นหน้าน้องอูดอูด
อยากเห็นหน้าน้องอูดอูดอยู่ไหนวะ
ลงทุนน่าดูเลยพวกเรา
น้องเลดี้นี่ไงน้องเลดี้
ให้ดู เดี๋ยววันนี้มันจะลาแล้วนะพอดีของอาหารหมด ของสวัสดิ์หมดแล้ว ไม่มีอะไรกินแล้ว
จะปิ้ง
เดี๋ยวปิ้งย่างกันวันนี้
ใครเล่นใหญ่
เฮ้ยมันกลัวอยู่
ใครเล่นใหญ่ไม่มี
ร้องอยู่เลย
ยูโร
สวัสดีคุณหมูสวัสดีครับ
อุ้มดีๆดิ อุ้มดีๆโถอุ้มหิ้วขนาดนั้น เอาขี้ใส่เก้าอี้สีดำๆนี่เลย
คู่จิ้นคู่ใหม่
คู่เพื่อน
นี่
คู่เพื่อน
อยู่เสื้อสกปรก
เสื้อสกปรกอีก
ไม่ใช่ที่แขนอ่ะ
ป้าเสื้อมึงเยอะไปเลย
โอ้ชิต
โดนเลยโดนเลย เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วเอาแล้ว
หายแล้วมึง
โอ้เหี้ย
ไม่ต้องทำมาหาแดกกัน
โดนแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยงมันอีกสักนิดนึงนะ คอมันยังไม่ได้แบบ
เสื้อสกปรก
น้ำไขมันยังไม่เยอะคอน่ะ
เสื้อสกปรกหมดแล้ว
คอหมูหรือคอกูเนี่ย
หมูหัน
เรียบร้อยครับ
เสื้อหมดละ
จินอุ้มใหม่
โอ้โหแม่นางเอกนี่ไหว้ตัวสวยเลยนะ
จินอุ้มมาเข้าเฟรม
ถ้าเจอแม่
ไปเจอแม่ขอนข้าวเหรอ
แม่
ถ้าไปแม่จีนอ่ะ
แม่คณะ
น้องหมูน่ารัก
มาใหม่วะ
วุ่นวายดีนะครับ วุ่นวายครับกองนี้วุ่นวายไม่เน้นทำงานนะครับ
เอา
กองนี้เล่นอย่างเดียวไม่เน้นทำงานเล่น
เอาให้เห็นตัวดิ
หัวแขนกล้ามแขนดูกล้ามแขนหัวไหล่สวยกว่าหัวไหล่กู
กล้ามแขนเขาเล่นไปเด็กกล้ามแขน
เห็นไหมเห็นตัวปะ
น้องครับ
อูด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  อูดเดี๋ยวมันงับหน้านะ
มันงับหน้าอยู่ มันงับหน้า
ชีวิตปะ
ใช่
ไม่เป็นไร
พ่อยูโร
เอาเหรอ
น่ากิน
วิซี่
พูดใต้ให้ฟังหน่อยพูดใต้ไม่เป็นครับ
ไอ้
ทำไมไม่กินมาจากกองนู้น
ทำไมไม่กินจากกองนู้น
ไปถ่ายเรื่องไหนมาไปถ่ายเรื่องไหนมา
พี่หมูถามพี่หมูไม่คำถาม
ไปถ่ายเรื่องไหนมา
จีน่ารักคิดถึงอีกแล้ว ดูมองตา
พี่หมูมีคำถามค่ะ
ไปถ่ายเรื่องไหนมาตอบก่อน โอ้เอาไม่ได้ถ่ายจะถามว่าไปถ่ายเรื่องอะไรมาเขาไม่เลี้ยงข้าวหรอ
พี่หมูมีคำถามค่ะ
บ้าบอ แค่นั้นแหละ
ขับมานี่ก็2 ชั่วโมงแล้ว
มาจากไหน
มาจากไหนเนี่ยพี่วิทย์มาจากบ้านนี่แหละ
ทำไมโดนวะ รถติดเหรอ นี่มันอะไร
มันตอนเย็นไง
กินข้าวกินข้าวมาเดี๋ยวเคลียร์ทางให้
กินข้าวกินข้าว
Love you from Cambodia. What happened your
เรา
hand?
โอ้ทำงานแล้วขยันครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดต่อเลยนะเข้าห้องตัดเลย เตรียม on เพื่อจะได้ on เลย เอานี้ก็ไลฟ์เหรอ
กองเลิกกี่โมง4 ทุ่มครับวันนี้
นี่มีใครไป
ดูผอมจังเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยครับ
ดูผอมจังผอม
อ้าวไม่เหนื่อยมาอีก10
เอามาอีก10ซีนมา
ชน ทำไม โอ้โหถ่ายเขาต้องเป็นปีเป็นชาติก็ยังจำไม่ได้
บอย
ชนหรือมาร์ค
พี่เติ้ลรีบเหรอคะ
ครับตังค์หมดแล้ว
จริงเหรอ
จะขอเมียอีกรอบหนึ่งจะขอเมียอีกรอบหนึ่งต้องหาเงินก่อน
ขอเมียใหม่
เมียเก่านี่แหละ
แต่งงานอีกรอบ
ครับ
โอ้ครับ
เร็วจริง
อันนี้คือหิวซอง
ครับไม่มีซองด้วย จะลืมดูนะครับ วันนี้บ่วงวิมาลาหรือไม่ใช่ของมึง
เข็ม
แต่สำหรับเข็ม ซ่อนปลาย โผล่มานิดนึงแล้วกันโผล่มานิดนึง โผล่มานิดนึงคือวันพุธนะครับ
สาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยร้อยไมล์
โปรโมท
อ้าวจะมาแล้วนี่
ได้ใช่
สาวน้อยร้อยไมล์นะครับ
บีโปรโมทบ้าง
โปรโมท
ปีเดินอะไรบ้าง
สาวน้อยร้อยไมล์
เอาบีโปรโมทเรื่องบีโปรโมทเรื่องของเมียกูบ้าง
แล้ว แต่ละคน เหนื่อยใจ เขาได้ยินมาแล้วแบบกองนี้วุ่นวายกองนี้ก็วุ่นวายนิดหน่อย
ทำงานเหรอ
ไม่เล่น ของนี้
สาวน้อย คุณผู้ชมครับ สาวน้อยร้อยไมล์ผมขอแนะนำละครภาคต่อ ชายหนุ่ม100 เซนครับ กูไม่ได้พูดถึงความสูง
อ๋อพูดถึงแขน
แขนครับผม ชายหนุ่ม100 เซน
ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้
100 เซนนี่เมตรนึง ไม่ธรรมดานะ ตั้งเมตรนึงเลยเหรอ
คือไม่ธรรมดาครับ แล้วเท่านี้ด้วย100 เซน
แล้วพี่รู้จัก
มาเป็นไส้เดือนเลย
45
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
45 เซน
โปรโมทละครเมียพี่เติ้ล
ยาวกว่ามัน
เอา บีโปรโมทสิกล้าไหม เออไม่แน่จริงนี่หว่า
คืนนี้นะ คืนนี้
คืนนี้นะ
คืนนี้นะ
เออพี่เบนสวัสดีครับ
พี่เบนสวัสดีครับ
พี่เบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบน
อ้าวไม่นอนเหรอไหนบอกจะนอน
ไม่นอนพี่ไม่นอน
สวัสดีครับ
กูถ่าย6 โมงเย็น
แต่พรุ่งนี้นอน
เดี๋ยวไว้ไปลองพี่เบนซูเปอร์เลส รัดหน้าด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หาก๋วยเตี๋ยวมาให้กินกันนึกอยู่ มาเย็นพอดี
ตอนนี้ดูเฮฮามาก
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนต้อง
ไอ้เหี้ยอะไรวะหมดอีกแล้ว
ทำกลิ่นให้มันอบอวนไว้
หมดอีกแล้ว เพิ่งชาร์จเองตอนเช้า
อยู่กับบ้านหรือค้างค้างครับวันนี้ค้างครับ
กดลงไปอีก
ถ่ายเรื่องอะไรฮักหลายมายเลดี้ครับ
กดลงไปอีกหน่อยบางทีมันก็เข้า พวกนี้บางทีนี่
มันได้แค่ทีเดียวอะ กด
ตอนนี้อยู่ที่ไหนสระบุรีครับ
โอ้ยอูดนอนเอ็นดู
อะไรหมู
หลวมไง
นอนนั่งนอน
กดไปที
นี่มันแดงแล้ว
เอ็นดู
ดึงขึ้นก็แดงนั่นแหละ
ทุกคนนะน้องนอน
ที่บ้านชอบที่บ้านชอบ ที่บ้านชอบที่บ้านชอบ
น่ารักจังเลยครับ
โอ้โหดาราดัง
อูดนอนอ่ะ
ถ่ายกันเต็มเลย
อูดอูด
โอ้ดาราเต็ม
อูดอูด
สบายน้องมันสบาย
ว้า
อย่าไปแกล้งอูดดิยู อย่าแกล้งเลดี้
ไลฟ์สดไงไลฟ์สดไงลูกสวัสดีหน่อยสวัสดีแฟน
สวัสดีครับ หนูชื่อเลดี้ครับ มันเป็นผู้ชายนะแต่มันชื่อเลดี้อ่ะ นี่หนูไม่รู้นะคะว่ามันเป็นผู้ชาย
พี่แยกเอาต่อนะหมูอ่ะ ไม่มีข้าวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ให้พี่เอกนะหมูอ่ะ พี่เอกจะเอาไป เป็นหมูหัน
ๆไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมกันไม่มีอะไรเลยครับ
บรรยากาศสวยสบายจะตาย
ดูบรรยากาศที่กองฮักหลายมายเลดี้นะครับทุกคน สวยมาก
เงี้ยพี่ป๊อปแล้วเดี๋ยวมีจังหวะ